มันมาฝังตัวอยู่ตรงนี้ บินไปแล้วเสียดายจังเลย เสียดายจังเลยไม่ได้ถ่ายนกด้วย อันนี้จะพามาดูอันนี้เด้อทุกคน อันนี้ต้นชะอม ต้นชะอมที่ปลูกไว้ ปลูกไว้กินน่ะ ปลูกไว้กินดู คุณยายเขาแบบขยันมากเลย คุณยายที่บ้านเขาขยันมากเลยดูดิ เขาแบบ ตัดเล่นออกแล้วก็ มันมียอดอะแตกออกแล้วอะ ยอดแตกออกแล้วเดี๋ยวโอ้โหอีกนี้ แตกโอ้ยเอาไปแกงใส่เห็ดเด้อทุกคน แกงใส่ มักชอบขนาดนี้แกงใส่เห็ดแกงใส่หน่อไม้อ่อนๆนี่หน้านี้นะหน้านี้ยิ่งมาละไอ้หน่อไม้เยอะแยะเลยปีนี้ ดูนี่ดูนี่ทุกคน อันนี้พามาดูชะอม ต้นชะอมนี่ ยิ่งตัดยิ่งแตกเด้อยิ่งตัดยิ่งแตกยอดมัน แล้วก็ใบมันเต็มเลยนะคุณยายเขามันตัดออกนี่ต้นนี้ ต้นนี้มีพิเศษหน่อยต้นนี้ พิเศษหน่อยตรงไหนรู้ไหมตรงนี้มันต้นนี้มันยาวออกมาแล้วก็มันนอนนะมันนอนพอมันนอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแตกข้างออกมา แตกข้างโอ้นับดูขอนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 8กิ่งอ่ะ มันแตกประมาณ8กิ่ง อันนี้พอนี้ไอ้กิ่งนี้มันแตกใหญ่ขึ้นแล้วก็มันก็ ข้างบนก็แตกออกอีกโอ้โห กินไม่หมดหรอกกินไม่ทันนะครับผมกินไม่ทัน เนี่ยมันมีตั้งหลายต้น วันๆมันไม่มีอะไรเขาไม่มีงานทำอยู่บ้านออกมาชื่นชม ผักพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นี่ ดูดิดูดิแตกยอดออกแล้วอ่ะ เดี๋ยวหน้าฝนมันได้ฝนเนาะมันก็แตกยอดไวมากเลย แล้วหน้าแล้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะไอ้ชะอมเนี่ยมันจะ แตก ออกสั้นๆอ่ะสั้นๆเดี๋ยวอวบๆนะถ้าหน้าแล้ง หน้าฝนเนี่ยจะเรียวๆหน่อย ด้วยความที่เขาได้น้ำเยอะ นี่ชะอมยังพอนี่กระถินอีกพี่น้องเอ้ย บ้านนี้มีแต่ของกิน นี่มาอยู่ดูต้นนี้ยอดนี้ นะ นี่แหละพี่น้อง รู้จักปลูกอยู่รู้จักปลูกกิน ไม่ต้องไปซื้อใครพี่น้องไม่ต้องไปซื้อใครเลย ไปตลาดก็ไม่ต้องซื้ออยากกินก็เด็ดมาเอาสิสี่ซ่ายอดใส่แกงหอมๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนี่ดูนี่อีกต้นนี้ก็ ไอ้ต้นนี้ตอนแรกมันเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ ต้นแบบต่ำๆอ่ะทีนี้มันเข้าฤดูฝนนะได้น้ำเข้ามาแล้วโอ้โหแบบ พุ่งจูดๆเลยพี่น้องเอ๋ยนู่นจะถึงกำแพงบ้านแล้วอ่ะ จะถึงกำแพงบ้านแล้วนี่ตัดออกนะถ้าไม่ตัดมันคงยาวกว่านี้แหละ เพราะมันเป็นพืชไม้เลื้อยเนาะ โอเคขอบคุณมากคนสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นชะอม ข้างรั้วเนี่ยชะอมข้างรั้วนะ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม